วันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย หก ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในฐานะทรงดำรงตำแหน่งผู้ชำนาญการกองทัพบก เสด็จไปยัง Horse Guards Parade แล้วทรงพระดำเนินไปยังอัฒจันทร์โซนอี ทอดพระเนตรการสวนสนาม Trooping the Colour the Major General's Review เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ สาม ในการนี้โปรดให้กำลังพลจากกองทัพบกประกอบด้วย ศูนย์การทหารม้า หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์ และกรมการสัตว์ทหารบก ร่วมชมการสวนสนามเพื่อนำมาเปรียบเทียบและประยุกต์ใช้ ในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ของประเทศไทย ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยมีหัวข้อที่สำคัญเช่น การจัดกำลังขบวนสวนสนามโดยเฉพาะกองทหารม้า ลำดับพิธี การตรวจแถวสวนสนาม รูปแบบขบวนกองทหารม้า การเปลี่ยนฝีเท้าสวนสนาม ดุริยางค์บนหลังม้าและเสียงสัญญาณ ตลอดจนการเคลื่อนย้ายม้าและการส่งกำลังบำรุง การสวนสนาม Trooping the Colour มีขึ้นทั้งหมด สาม ครั้ง ทุกวันเสาร์ที่ หนึ่ง สอง และ สาม ของเดือนมิถุนายนทุกปี โดยการสวนสนามครั้งที่ หนึ่ง และ สอง จะเป็นลักษณะการซ้อม เพื่อเตรียมไปสู่การสวนสนามจริงครั้งที่ สาม การสวนสนามในวันนี้เป็นการสวนสนามครั้งที่ หนึ่ง เรียกว่า The Major General's Review คือผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ชั้นยศพลตรี จะเป็นประธานในพิธี ซึ่งคือพลตรีเจมส์บาวเดอร์ ผู้บัญชาการเขตลอนดอน และผู้บัญชาการกองพลทหารรักษาพระองค์ การสวนสนามครั้งที่สองเรียกว่า The Colonel's Review ผู้ที่เป็นประธานจะเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการพิเศษของหน่วยทหารรักษาพระองค์ ซึ่งจะสลับเปลี่ยนกันในแต่ละปี และการสวนสนามครั้งที่ สาม The King's Birthday Parade สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ สาม จะเสด็จมาทรงเป็นประธานในพิธี โอกาสนี้พันเอกชิปส์โบรตัน และร้อยเอกอเล็กซ์วิลเลียร์สมิธ สังกัดกองพลทหารรักษาพระองค์ เป็นผู้ถวายรายงานตามลำดับพิธี โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติในการสวนสนาม เริ่มต้นจากการนำขบวนกองผสมทหารราบเข้ามายังพื้นที่สวนสนาม นำโดยวงดุริยางค์เดินเท้า มีจำนวนทั้งสิ้น หก กองร้อย จาก ห้า กองพันทหารราบรักษาพระองค์หรือ Foot Guards รวมถึงขบวนทหารปืนใหญ่บนหลังม้า Horse Artillery เข้าสู่บริเวณพิธี ต่อจากนั้นขบวนประธานในพิธีนำโดยวงดุริยางค์บนหลังม้า ตามด้วยกองร้อยทหารม้า King's Life Guards เป็นกองร้อยนำประธานในพิธี และตามด้วยกองร้อยทหารม้า Blues and Royals เป็นกองร้อยตาม เมื่อทุกส่วนเข้าประจำที่ ประธานในพิธีจะตรวจแถวทหารกองผสม โดยเริ่มจากทหารราบและทหารม้าตามลำดับ จากนั้นเป็นการสวนสนามของวงดุริยางค์เดินเท้าที่ย่านกลางลานสวนสนาม เมื่อวงดุริยางค์เข้าประจำที่แล้ว เป็นขั้นตอนการเชิญธงชัยเฉลิมพลโดยหมู่ธง และนำธงเข้าสู่แถวของกองผสม หลังจากนั้นเป็นการสวนสนามของทหารราบจำนวนสองฝีเท้า คือการเดินเปลี่ยนสูงหรือ slow march และการเดินสวนสนามปกติ quick time เมื่อจบการสวนสนามของทหารราบ เป็นการสวนสนามของทหารปืนใหญ่บนหลังม้าและกองทหารม้าจำนวนสองฝีเท้า คือฝีเท้าเดินและฝีเท้าวิ่งเรียบ เมื่อจบการสวนสนามเป็นขั้นตอนการออกจากบริเวณพิธี โดยเรียงจากทหารราบและทหารม้าตามลำดับ ทั้งนี้ลานสวนสนาม Horse Guards Parade เดิมเป็นลานภายในพระราชวังไวท์ฮอลล์ถูกทำลายด้วยเหตุเพลิงไหม้เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด ต่อมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ได้บูรณะพื้นที่เพื่อสาธารณประโยชน์ และเป็นลานจัดสวนสนาม เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ หรือที่เรียกว่า Trooping the Colour โดยตามธรรมเนียมจะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนของทุกปี ไม่ว่าพระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชสมภพในเดือนใดก็ตาม เนื่องจากเป็นช่วงที่สภาพอากาศเอื้ออำนวย โดย Horse Guards Parade ถูกรายล้อมด้วยอาคารสำคัญสำคัญของสหราชอาณาจักร อาทิ สำนักงานคณะรัฐมนตรี กำแพงสวนของบ้านเลขที่ สิบ หรือทำเนียบนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักร สวนสาธารณะเซนต์เจมส์พาร์ค โดยอาคารด้านทิศตะวันออกเป็นอาคารประตูโค้งที่มีหอนาฬิกาอยู่ด้านบน ซึ่งเป็นทางเข้าไปสู่พระราชวังไวท์ฮอลล์ พระราชวังเซนต์เจมส์ และพระราชวังบักกิงแฮม จึงมีทหารม้ารักษาพระองค์ประจำการที่ป้อมยามจนถึงปัจจุบัน ในขณะนี้ประเทศไทยได้เตรียมการจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ ซึ่งกองทหารม้าจะจัดขบวนทหารม้ารักษาพระองค์ จากกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์ มีกำลังพลจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นาย และม้าจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ม้า แต่งเครื่องแบบเต็มยศทหารม้ารักษาพระองค์ และเครื่องม้าเต็มยศทหารม้ารักษาพระองค์ ที่มีรูปแบบการปฏิบัติที่ยิ่งใหญ่ รายละเอียดไม่แตกต่างไปจากของที่สหราชอาณาจักร ซึ่งกองพลทหารรักษาพระองค์พร้อมแนะนำและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการจัดกำลัง รูปแบบขบวนสวนสนาม และเทคนิคการฝึก โดยเฉพาะหน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ในพิธี สำหรับความรู้ที่ได้รับในวันนี้ คณะตามเสด็จศึกษาดูงาน จะได้นำเรื่องการถวายงานด้านการทรงม้า แด่พระบรมวงศานุวงศ์มาปรับใช้ รูปแบบการจัดขบวนสวนสนามของกองทหารม้า การเตรียมการและการฝึกขบวนสวนสนามม้า การพัฒนารูปแบบเครื่องแต่งกาย การตรวจความพร้อมของแถวทหารม้า รวมถึงการเคลื่อนย้ายและการดูแลสวัสดิภาพม้าให้เป็นไปตามหลักที่ถูกต้อง นอกจากนี้จะได้นำรูปแบบการฝึกกำลังพลให้มีความสามารถในการบังคับม้า มาพัฒนารูปแบบการสอนที่ทันสมัย รวมทั้งการสนับสนุนและงานด้านส่งกำลังบำรุงในเรื่องที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการพัฒนากิจการของทหารม้ารักษาพระองค์กองทัพบกและประเทศชาติ ให้มีความทัดเทียมกับนานาประเทศต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน